ครับส่งงาน All New 2020 1ชุดครับ แพ็คคู่นะฮะแล้วก็ All New เก่าอีก1ชุดครับ All New ปี18กับ All New 2020รอโหลดที่นี้แซมด้วยทั้งคู่นะฮะ งานเป็นเหล็กกันเกาในค่าสีฟ้าสเลส304ทุกชิ้นนะฮะสเลสหนามิล5ชุดหัวชุดตัว ดูใกล้ๆโคซิ่ง ครับ ใช้งานสะดวกสบายครับเดินเหยียดไปรอบนะฮะทีนี้มีอุปกรณ์มีข้อมีการท้ายมีย้อยครบ ด้านหลังให้4ตัว ด้านหน้าตรงๆ1ตัวทีนี้ ทีมช่างได้ เตรียมอุปกรณ์ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วเก็บสีทา รอยสนิมรอยเรียบร้อยแล้วก็ซิลิโคนครับทีนี้ ซิลิโคนหัวท้ายรอบกันสนิมน้ำเข้าซึมสนิมแล้วก็ ยิงปูน็อตเพื่อกันแมกเนอร์ปูดให้ ตลอดทั้งหัวจุดนี้ ครับไม่ต้องใช้คอกมีราคาสูงมากก็ใช้งานได้จริงแล้วก็รอได้ฮะทีนี้ โอเคครับตรงงานครับผม สนใจยังไงก็ทัก Facebook มาที่นี่นะฮะ ช่างบึ้งคอกซิ่งครับผมชัดเจนเลย ครับ โอเคสวัสดีครับ